สวัสดีครับ วันนี้ไปเดินตลาดมาอีกแล้วนะครับ พอดีอยากกินกับแกล้ม เมนูอะไรเลยครับ เมนูหมูกระจกนะครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหน นี่ครับได้หมูมาก็เอานำมาล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วผมก็นำไปต้มประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เสร็จแล้วก็เติมเหล้าขาวไปหน่อย โอ้ ไม่ใช่นะครับ เป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็เติมผงนัวครับ ผงนัวผงปรุงรสใส่เข้าไปนะครับ เกลือนิดหน่อย ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ เกลือใส่เข้าไป อย่าใส่มากนะเดี๋ยวมันเค็ม กินจะไม่อร่อย นี่ ซอสปรุงรสครับ ได้มาก็ ฉีดๆเข้าไปตามที่เราชอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เสร็จแล้วเราก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปหน่อย สิ่งที่ผมขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับเนี่ย ท่านผู้ชม ตัวนี้จะทำให้ หนังหมูของเรามันกรอบและแข็งนะครับ นี่ เสร็จแล้วผมหมักไปประมาณสัก สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นำมาทอดได้นะครับ แต่การหมักต้องไปซีลพลาสติกด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการระเหยของไอน้ำ เก็บความเย็นเก็บรสชาตินะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาทอดเลยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ผมจะขยี้ขยี้ขยี้เข้าไปเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วผมก็นำมาทอดนะครับ น่ากินไหมครับ จากที่ผมทำหมูกระจกนะครับ ตอนนี้กลายเป็นหมูกระดูกไปแล้วครับ เป็นไงครับ ดูกรอบดูน่ากินไหมครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับดูรับชมนะครับ